อ้าว นั่นคุณน้าตาบอดที่อยู่ในซอยแล้วนี่ ทำไมวันนี้เดินมาคนเดียวล่ะ ไม่มีคนเดินมาเป็นเพื่อน แปลกจังเลย คุณภูมิเห็นไหม Phumi Zone กดติดตามตรงนี้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ ตอนทำความดี vs ทำไม่ดี ทำไม่ดี หุยคุณภูมิ คุณภูมิ คุณภูมิเห็นคุณน้าไหม คุณภูมิเห็นคุณน้าปะลูก ไปช่วยคุณน้าหน่อยสิ คุณ ถามคุณน้าหน่อย คุณน้าจะไปไหน
ไม่เอา ไม่ช่วยหรอก ไม่อยากช่วย เล่นดีกว่า
คุณภูมิไปช่วยคุณน้าหน่อยสิ พาคุณน้าไปป้ายรถเมล์หน่อยได้ไหม เราจะทำความดีไง ทำความดี
ป้ายรถเมล์อยู่ไหน เราเดินไปหน่อยป้ายรถเมล์อยู่ไหน
อยู่ทางไกล
ไกลเลยเหรอ ไกลมากไหม พาไปป้ายรถเมล์หน่อยนะป้ายรถเมล์อยู่ไหน ไกลไหม ไกลไหมครับ
เบื้องหลังขำๆ ไปชมกันเลยค่ะ ถามคุณน้าหน่อย คุณน้าจะไปไหน
ไปไหนนะเฮ้ย ป้ายรถเมล์อยู่ไหน ไกลไหม ไกลไหมครับ
ไม่ไกลมาก
ทางไหนเอาคุณขอมือหน่อยคุณ
กดติดตามตรงนี้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ Phumi Zone